ต้องบอกเลยค่ะว่าหลายคนนะคะกำลังจับตามองความสัมพันธ์ครั้งใหญ่ของครูไพบูลย์นะคะแล้วก็กระต่ายพรรณนิภานักร้องชื่อดังหลังก่อนหน้านี้นะคะเหล่าบรรดาขาเมาส์แล้วก็ชาวเน็ตนะคะจับตามองว่าทั้งคู่เนี่ยพักหลังมานี้ชอบโพสต์แคปชั่นแล้วก็มีการเคลื่อนไหวโซเชียลแบบมีกลิ่นตุ่ๆรวมไปถึงแคปชั่นที่มีกลิ่นแปลกๆงานนี้ค่ะกระตุกต่อมเผือกชาวเน็ตอยู่ไม่น้อยก่อนที่ครูไพบูลย์นะคะจะออกมาตอบกลับชาวเน็ตค่ะสยบข่าวลือกระจ่างทั้งประเทศว่าแท้จริงข่าวลือว่าทั้งคู่นั้นเลิกกันเนี่ยมาจาก Facebook ปลอมของสาวกระต่ายพรรณนิภาที่ออกมาโพสต์ข้อความว่าโสดซึ่งงานนี้นะคะต้องบอกเลยว่าทำเอาชาวเน็ตเนี่ยกระจ่างว่าทั้งคู่เนี่ยอาจจะยังรักกันดีอยู่ค่ะและล่าสุดค่ะต้องบอกเลยว่าส่งกำลังใจกันยกใหญ่ค่ะเมื่อหามด่วนคุณกระต่ายพรรณนิภานะคะหลังจากเกิดดราม่างานนี้ค่ะคุณกระต่ายพรรณนิภาก็ได้โพสต์ภาพนะคะหลังเข้าโรงพยาบาลท่ามกลางชาวเน็ตค่ะที่เข้ามาให้กำลังใจกันอย่างมากมายทำเอาชาวเน็ตนะคะต่างจับตาสถานะของทั้งคู่ค่ะหลังก่อนหน้านี้นะคะครูไพบูลย์ค่ะได้แชร์ภาพถ่ายของตนเองค่ะขณะกำลังเข้ายิมออกกำลังกายพร้อมกับระบุแคปชั่นว่าคนไม่ใช่ทำอะไรก็ผิดแล้วก็ปิดท้ายด้วยอีโมจิชู2นิ้วก่อนจะโพสต์ภาพช่อดอกไม้พร้อมมีเพลงประกอบนะคะแล้วก็แคปชั่นระบุไว้ว่าขอโทษนะคนดีขณะที่ทางกระต่ายพรรณนิภานะคะได้แชร์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัวของตนเองค่ะว่าหัวใจคุณแตกสลายสมองคุณจะเริ่มทำงาน ท่ามกลางชาวเน็ตค่ะที่เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ว่าทั้งคู่เนี่ยสถานะยังดีกันอยู่หรือไม่ซึ่งงานนี้นะคะต้องบอกเลยว่าถึงกับกระจ่างค่ะเมื่อได้มีชาวเน็ตนะคะรายหนึ่งเนี่ยได้เอาโพสต์ที่สาวกระต่ายเนี่ยโพสต์เอาไว้ว่าโสดแล้วนะคะต่างคนต่างทำหน้าที่พ่อแม่ให้กับลูกซึ่งงานนี้ค่ะหลังจากที่ครูไพบูลย์ได้เข้ามาเห็นเนี่ยก็รีบตอบกลับข้อความดังกล่าวทันทีค่ะว่าโพสต์นั้นมาจากเฟซปลอมไม่ใช่เฟซบุ๊กจริงของสาวกระต่ายซึ่งทางด้านครูไพบูลย์ก็ยังได้เสริมอีกว่าให้ดูที่ผู้ติดตามเฟซจริงเพจจริงผู้ติดตาม 1.2 ล้านครับเรียกได้ว่างานนี้นะคะคงจะสยบข่าวดราม่าได้เลยนะคะว่าทั้งคู่เนี่ยน่าจะยังรักกันดีอยู่อย่างแน่นอน และล่าสุดค่ะต้องขอส่งกำลังใจให้กับกระต่ายพรรณนิภานะคะหลังเธอนั้นเนี่ยถูกหามด่วนเข้าโรงพยาบาลค่ะหลังเจอข่าวลือรักร้าวกับครูไพบูลย์โดยงานนี้ค่ะทางด้านของสาวกระต่ายพรรณนิภานะคะก็ได้ออกมาอัปเดตข่าวผ่านโซเชียลส่วนตัวของเธอเองค่ะโดยการโพสต์ภาพตนเองนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลณโรงพยาบาลเมืองเลยรามพร้อมกับระบุข้อความเอาไว้ว่าขออนุญาตพักผ่อนงับท่ามกลางชาวเน็ตนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจเธออย่างมากมายแล้วก็แสดงความเป็นห่วงไปถึงเธออย่างมากมายค่ะสุดท้ายค่ะทีมข่าวไทยนิวบันเทิงนะคะขอส่งกำลังใจให้กับสาวกระต่ายพรรณนิภาค่ะหายจากอาการป่วยในเร็ววันด้วยนะคะ